CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
แล้ววันนี้ครับอยู่กับโปเกมอน Deck Battle พี่นุ๊กเอา deck นี้มาฝากกัน นี่
เคยเล่นไปแล้ว
นี่เดี๋ยวพี่นุ๊กใส่ตัวนี้มานี่
อันนี้ไม่เคยละ
แน่ฟ้าคะนองข้าง อี เอ็กซ์ ครับผมเล่นกับ engine ของฮาราบารี อี เอ็กซ์ เพื่อพลังงานแทงตีได้ไม่จำกัดนี่แน่ตุ้มๆ
อ๋อเพราะมันติดพลังงานได้
อ่า
มันก็ถอด
ถูกต้อง เนี่ย
และไอ้นี่ตีเองได้ด้วย
ใช่แล้ว
ตีแรงด้วยผมจำได้
ตีเร็วด้วย
<laughs> พี่ปิ้นก็เลย ยังยังคงอยู่กับโดราเพาเล่นมาหลายคลิปมาก ชนะมั่งแพ้มั่งไม่เข้าใจเหมือนกันงงเหมือนกัน
เฮ้ยเขาเป็น
ว่า
meta ที เอส เลยนะ
ไม่ใช่ คนอื่นอาจจะบอกว่าใช่ แต่ถ้าถามพี่ปิ้นพี่ปิ้นว่ามัน ไม่รู้อ่ะ ไม่ชอบ deck ช้ามั้ง deck มันช้ามาก
โอเคครับผม อ่ะ การ battle จะเป็นยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนไปดูกันด้วยนะครับ
ไป ลุย
เอาละครับพี่ปิ้น ทอยหัวก้อย นี่หน้าพิกาจูกับหางพิกาจู
หางพิกาจู
เลือก หางพิกาจู แค่หางกว่าหาง
เริ่มก่อน
ไว้โดนโวก่อน
ใช่
ฟ้าขนมข้าง อี เอ็กซ์
โยมาวารุครับ
ครับผม
เขาเลยไม่มีจบการหนึ่งใบ
ไปเลย
แล้วก็ใช้โป๊ปฟินมิตรภาพเลยครับอ่า
ได้เลย
เลือกโปเกมอนพื้นฐาน พลังชีวิตไม่เกินเจ็ดสิบสองใบ จากในสำรับลงเบนได้เลย
ได้เลย
ไปแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
โดราเมชิยะสองตัว
ได้เลย
กำลังคิดอยู่ว่าไปต่อดีไหม มีอะไรให้ไหมอ๋อไม่มีแล้ว
จบกันตรงนี้
<laughs> จบกันตรงนี้
โช
ลงโดราเมชิยะอีกตัวครับที่เบนครับ
ครับผม
เราควรแปะไหม
<laughs>
คือ คือถ้าแปะปุ๊บอย่างนี้เธอหน้ามันมีลุ้น แต่ว่า อ๋อ ลงไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไม่แปะดีกว่า
โอเค
<laughs> ผ่านเลยครับ
ได้เลย ก็เทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ครับ
โอ้ เก่ง มิวลงซูพิคาลงมาที่ตำแหน่งเบนครับ
ครับ
จากนั้นใช้ภาชนะพื้นปฐพีทิ้งพลังงานไฟฟ้าไป เลือกเป็นพลังงานพื้นฐานสองใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือมินุกเลือกเป็นพลังงานพื้นฐานต่อสู้กับพลังงานพื้นฐานไฟฟ้าครับ
ครับ ไม่คุ้นนะ ปกติข้างหลังต้องเป็นปองเขียวหรือเปล่า
<laughs>
ทำไมมันเป็นหัวกลมอะเป็นหลอดไฟเฉยเลย
อ่ะโปรฟิลมิตรภาพครับผม
อ่า นี่ก็ได้สปิโลตอมกับโฮโฮ
อ่า ไม่ถูก
เขาไม่ใช่อ่ะ
ก็บอกว่าเล่นเอเจเด้อ่าแล้วครับผมเลือกเป็น
ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
ครับผมเลือกโปเกมอน เอช พี โปเกมอนพื้นฐาน เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบสองตัวครับผมเลือกเป็นไคเดนของนันจโมกับซูพิคาของนันจโมครับชึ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 บ
ไม่ ไม่มีอะไรคุ้นเลย
รบกวนพี่ปินครับ
เหมือนถ่ายสองคลิปซ้อนกันอยู่ผมมาตอนเนี้ย
<laughs> จิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมครับผมเลือกพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบติดให้กับโปเกมอนโบราณฝ่ายเราสูงสุดสองตัวแล้วก็จั่วการ์ดสามใบชึบชึบชึบโอ้นี่ไงล่ะ
<laughs> ไม่น็อกผมด้วยเหรอโอ้โหใจร้ายว่ะ
แมชชีนท่าต่อสู้ Evolution ติดพลังงานจากมือครับผมให้กับฟ้าขนองข้าง อี เอ็กซ์ ไม่หมดสภาพอยู่แล้วละมั้งจนจะระเบิดใส่หมดสภาพไปเหรอ
ครับ โอ้โห ผมต้องตีต้องโตก่อนนะ
ใช่
ต้องมีจี้อีกสองใบ
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่น่าโดนไงและโจมตีเลยครับผมด้วยนี่เลย ท่าของ Machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับผมติดให้กับโปเกมอนโปเกมอนตัวนี้จะได้ท่าต่อสู้มา Evolution พี่นุกเลือกไคเดนของนันจโมกับซูพิคาของนันจโมครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็เปิดสำรับการ์ดเลือกการ์ดที่วิวัฒนาการใส่โปเกมอนนั้นได้ก็เลือกเป็นไทไคเดนกับฮาราบารี อี เอ็กซ์ ของนันจโมมาเลย
ครับ
หลังจากนั้นสับสำรับการ์ด จบ turn Machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับผมจบ turn ทิ้งลงกองทิ้งเลย
โอเคครับเข้า turn ผมจัวอันนี้ต้องเอาอะไรนะอ๋ออันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนโอเค
ครับ
เปปเปอร์เลยครับการ support ครับ
ได้เลย
เลือกหนึ่ง item หนึ่ง item ติดโปเกมอนอ่ามันต่างอะต่างตรงนี่เราก็มีเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เพิ่งใช้
ต้องใช้เธอนี้แหละ
<laughs>
แล้วก็ item เป็นโปรฟิตมิตรภาพเลย
ได้เลยครับ
เพราะพลังงานมีมีอยู่แล้วใช่
ได้เลย
จากนั้นใช้โปรฟิตมิตรภาพเลยครับ
ได้เลย
เอามาอีกสองตัวเอามาตัวเดียวพอ
ได้เลย
เพราะ เฮ้ยมีสองตัว
โอเค
เดี๋ยวนะ เราควรจะตั้งไอ้นี่สามตัวจริงๆอ่ะถ้า
ถ้าตั้งสองตัวระเบิดสองตัวพี่นุ๊กก็ได้สองไพ่ไง
ไม่ไม่คือกลัวมากกลัวตั้งตัวที่สามแล้วไอ้นี่ก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่กันครบหมด
<laughs> หน้าสลอน <laughs> มันจะเลือกเป้าได้เหรอ
เออ
พี่นุ๊กยังไม่รู้เลย
ไม่เอาดีกว่า
โอเค
<laughs> ไม่ รู้สึกว่าเอ้ยตั้งเราเชื่อมั่นว่าพี่นุกตีตัวหน้า
โอเค
ตั้งหมด
ได้เลย
เดี๋ยวให้ตัดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติด machine ท่าต่อสู้
ครับผม
Evolution ครับติดพลังงาน อ่า
ครับ
ให้โยมาบารุครับ
ครับผม
แล้วก็ โจมตีเลย
ครับ
Evolution เหมือนกันเลยเลือกสองตัวนี้อ่า
ครับผม
นี่ ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแน่นอนเรื่องของนันจโมต้องเป็นแบบนี้ ความสามารถ
<laughs> โอ้โห damage เท่าไหร่นะ
Electric Steamer ติดพลังงานไฟฟ้าให้กับโปเกมอนของนันจโมครั้งละหนึ่งใบครับผมใช้กี่ครั้งได้ใน turn ฝ่ายเราใช้หนึ่งครั้งใช้สองครั้ง ใช้สามครั้ง ใช้สี่ครั้งเลยวาง stadium ฮักโคซิตี้ ติด machine ท่าต่อสู้ Evolution ให้กับซูพิคาของนันจโมครับ
ตัวนั้นมันตีไม่ได้ข้างหลังอ่ะไปติดทำไม
เอ้ยตีมือศูนย์เนี่ยนี่
<laughs>
มือศูนย์ก็ใช้ความสามารถเลยครับผม Flash Draw ทิ้งพลังงานไฟฟ้าจากโปเกมอนนี้หนึ่งใบครับผมหลังจากนั้นจั่วให้มือเป็นหกมือพี่นุกศูนย์ใบก็จั่วให้เป็นหกใบ
นี่ตีได้เท่าไหร่อ่ะสามห้าสิบห้า
โชเชโชชะ
เอ้ยเจ็ดห้าสามสิบห้าอะไรสามห้าสิบห้าไปนับมาจากไหน เจ็ดห้าสามสิบห้า
<laughs> พี่นุกใช้เนสบอลครับผมเลือกเป็นโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัววางบน
ครับ
bench ได้เลยพี่นุกเลือกเป็น
ครับ
ฟ้าขนองข้าง อี เอ็กซ์ อีกหนึ่งตัว ติดพลังงานพื้นฐานให้กับฟ้าขนองข้าง อี เอ็กซ์ ครับ
อันนี้ติดปกตินะ
ใช่แล้ว
โอเค
อุ้ย ยังไม่ได้ใช้ support
ใช่
คำสั่งของบอสครับเลือก โดรอนจิขึ้นมาหนึ่งตัว
เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วไอเนี่ยอยู่ยาวๆ
<laughs> แล้วก็โจมตีเลยครับผม ฟ้าคำรามสุดขีดทิ้งพลังงาน บนสนามเอาที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนสนามไฟเราใบละเจ็ดสิบครับผมพี่นุกทิ้งสองใบจากคาราบารี เอ็กซ์ มาเลยร้อยสี่สิบ damage นี่ไหนตุ้ม
นั่นไงเห็นไหมกะไปแล้วอยู่กันครบสามตัวร้อยสี่สิบ damage
พี่นุกได้การ์ดรางวัลหนึ่งใบครับ
โดโรจิหมดสภาพครับอ่าอันนี้แหละขึ้นไปอ่า เขาที่วินจัวเราต้องได้อาคามัตสึเราถึงจะตีออก
ใช่แล้ว
เนสบอลก่อนเลย
ได้เลย
อ่าเลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลงเป็นได้เลยครับ
ได้เลยครับ
เลือกมาเป็นคิจิคิกิสึ
ได้เลย
จั่วสามจั่วสองเป็นห้าได้อาคามัตสึได้สองจี้ลูกอมโตตัวนี้ตีโอเค
โอ้โหนิดเดียวจริง
เก่งเก่งไหม
เก่งไหมสิ่งที่คำนวณมามีกี่ใบแล้วก็ไม่รู้
จั่วสามก่อนเลยครับพลิกวิกฤตครับ
โอเค ได้เลย
จะใช้ได้ก็คือ turn นี้แล้วฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนเราหมดสภาพครับจั่วสามใบ
ครับ ได้เลย
โอ้โหได้ทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่อาคามัตสึคำสั่งสอดแนมครับ
คำสั่งสแนม
บอกว่าดู top deck สองใบครับ
ชึบชึบ
เลือกใบหนึ่งขึ้นมือใบหนึ่งใต้กองเปี้ยงโดนบอสอีกทีไหมฮาเลยนะ
<laughs> หนังชีวิตอะ
เอาอันนี้แล้วกันเพราะเรามีอย่างนี้แล้วโอเคถ้างั้นยังไม่รีบแล้วกันอ่ะอันนี้ใต้กองอันนี้ขึ้นมือ
ครับผม
จากนั้นใช้เป้หามยามราตรีเลยครับ
ได้เลยครับ
เลือกการ์ดโปเกมอนหรือพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบในกองทิ้งขึ้นมืออ่าอันนี้ขึ้นมือ
ครับ
แล้วก็โวเลย
เขาลืมอ่ะ
อ๋อใช่ถอดด้วยถอดด้วย
<laughs> ติดติดว่าลงรถเอามือออกเฉย
แล้วก็คำสั่งสอดแนมอีกที
ๆได้ครับ
ฮึบฮึบเปลี่ยนจากผู้ชายแบกเป้เป็นหัวแดงได้ไหมเปิดได้แบกเป้มาสามทีแล้วเนี่ย
<laughs> เอ้ย แต่ว่าคุณวิวัฒนาการไปแบบนั้นแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่เอา ไม่โตไม่ตีแล้วทีนี้ตีไม่ได้แล้วก็นี่เลย
ครับ
วิวัฒนาการเป็นซามาโยรุครับ
ได้เลย
ติดเครื่องรางแห่งความกล้าจะได้ไม่โดนฮาราบาลีให้
เฮ้ย
เจ้ากิจิแล้วก็ติดพลังงาน
ครับ
ให้โดรอนจิ
ได้ครับ
ยังไม่ได้ใช้ support ติดพลังงานละใช้ support เลยครับ
โอเค ครับ
เปปเปอร์
โอเค
อ่าฮึบฮึบ
โอเค
เลือกเป็นอุปกรณ์ช่วยเรียนรู้กับไฮโบบอลครับ
ได้เลยครับ
แล้วก็ติดอุปกรณ์ช่วยเรียนรู้ให้ตัวนี้
ครับ
โดยคาดหวังว่าตัวหน้ามันจะหมดสภาพ
<laughs>
<laughs> เอ่อพี่นุ้งมีมือกี่ใบอ่ะ
สี่ใบ
สี่เหนื่อยไปหมด
<laughs>
นี่บอร์ดก็ไม่ได้แย่นะแต่ทำไมรู้สึกมันยากขนาดนี้ไม่รู้ผ่านไปก่อนดีกว่า
โอเค
อ่ะ
ผ่าน turn เขา turn ไม่นุกจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ครับ
เรียกได้เลยว่าเล่นคนเดียว <laughs> พี่นุกใช้โปรฟินมิตรภาพครับผม
ครับ
เลือก Pokemon เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบสองใบวางบน bench ได้เลย เฮ้เฮ้ว้าไม่เลือกดีกว่า ตั้งแบบนี้ตืดตืดตืดพี่นุกใช้ Nest Ball เลย
ครับ
เลือกเป็น Pokemon พื้นฐานหนึ่งใบวางบน bench เลยพี่นุกเลือกนี่เลย ท้าทาย
ไม่ตีอยู่แล้วตีก็ไม่ตายเลือดสองร้อยสิบ
ครับผมพี่นุกใช้ภาชนะผืนปฐพีครับ ทิ้งอิคิลิงโก อี เอ็กซ์ ไป
โอ้
เลือกเป็นพลังงานพื้นฐานสองใบหนึ่งไฟฟ้าหนึ่งต่อสู้ครับ
ติดจากมือที่เหลือติดด้วยเทคไม่มีข้อเสียเลยวะเฮ้ย
ห่วย
ยากจังวะ
แน่นอน หนึ่งใบ นี่เนี่ยติดพลังงานจากมือให้กับฟ้าคะนองข้าง อี เอ็กซ์ ครับผม ความสามารถ Electric Steamer ติดให้กับฮาราบารี อี เอ็กซ์ ครับผม หลังจากนั้นใช้ท่าความสามารถ Fat Door ชิงทิ้งพลังงานไฟฟ้าจากตัวโปเกมอนนี้ไปครับ จั่วการ์ดที่มือเป็นหกมือมีหนึ่งใบ จั่วห้าใบหนึ่งวิวัฒนาการซูพิคาเป็นฮาราบารี อี เอ็กซ์ ครับ
จบใหญ่ทุกตัว
ชึบชึบ ชึบ
ใหญ่ ใหญ่ไปหมด
ใหญ่มากๆ ว้า เปปเปอร์ครับผมไม่ไม่มีคำสั่งบอสเลือกเป็น
ครับ
Prime Catcher ครับ
เศร้าอ่ะ
<laughs> เศร้าอะ
ท้อ
อ่ะแล้วพี่นุกใช้ใช้นี่เลย item Prime Catcher เลือกโปเกมอนตำแหน่ง bench ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบครับผม พี่นุกเลือกเป็นนี่ละกันคิจิคิกิสึ อี เอ็กซ์ ส่วนพี่นุกเลือกเป็นฟ้าคะนองข้าง อี เอ็กซ์ ครับ ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้
ตีตัว ตีตัวจั่วด้วย
พี่ตัวจั่ว
แย่มาก
คุณมี Hyper Ball อยู่แล้วโตตัวนี้ได้แล้วนี่ แต่ว่าพลังงานไฟไม่รู้นะ
ใช่
ไปหาเอา ครับผมดังนั้นใช้ความสามารถของฮักโคซิตี้ครับผม เลือกพลังงานไฟฟ้าสูงสุดสองใบจากกองทิ้งฝ่ายเรา เอาขึ้นมือเลย
ครับ
ชึบ แล้วก็ติดด้วยความสามารถของ Electric Steamer ครับผมหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งครั้ง ขอสี่ใบ งั้นก็จัดให้จำแจมสี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ใบ สี่ใบเลยท้าทายว่าตัวหน้าต้องระเบิดด้วย
สองร้อยแปดสิบฮะ
ตุ้ม สองร้อยแปดสิบ damage ครับผม
คิกิหมดสภาพ
พี่นุ๊กได้การรางวัลสองใบครับ
โอ้ย ตายคนเดียวเลย เดี๋ยวเราอันนี้ขึ้นไปหนีเราก็ได้จี้แล้วนี่หว่า เก็บจี้ไฟฮะ ไฟฟ้า ไฟ ไฟ
<laughs> ไป
ไฟฟ้า โอ้ย ยากไปหมดเลย แป๊บหนึ่งนะ เอาเอาตั้งแต่ตอนนี้ขึ้นไปเลยครับ ไป
ได้ครับ
เข้าเทิร์นจัว
ได้เลย
ใช้ความสามารถโดรจิเลยครับ
ครับ
คำสั่งสอดแนม
ได้เลย
ผิดสี
value สุดๆ
ผิดสีหรือเปล่า เอา เอาอันนี้ลง
ครับ
ฮึบ
อึ๊บ ลงในกล่อง
คำสั่งสอดแนมอีกที
ได้เลย ฮึบ <laughs> จะได้ไม่ต้องทิ้งกันไง
เศร้า
โอเค
วิวัฒนาการ โดรอนจิเป็นโดราเพาครับ
ได้เลยครับ
ติดพลังงาน
ครับ โอเค ยังไม่ได้ support
ผมต้องตีใคร ต้องตี ต้องตี โอ้โห ฮาราบารีสองตัว เลือด เลือดบาเลียมมาเท่งอ่ะ ตัวมันอ้วนอ่ะ
ใช่ ก็คือพี่นุ๊กมีถังพลังงานแน่นอนแล้วหนึ่งหนึ่งชุด
ทิ้งอันนี้ อันนี้ อุ้ย เหลือกี่ไพ่อะ
เหลือสามไพ่ครับ
ระเบิด ระเบิด
จะเหลือสองนะ ถ้าระเบิดอะ
ระเบิด เหลือหนึ่ง
ระเบิดเหลือสองเหลือหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห จิตใจ
ไม่เคยรู้สึกท้อเท่านี้มาก่อน แต่ถ้าผมระเบิด ผมจะได้ตัวโน้น
ใช่
ได้ตัวนี้
ได้ ใช่ แล้วก็รีมือซะ
ได้ ได้ตัวจั่วสองตัว ไม่มีประเด็นอะไม่มีรีมือแต่มีอย่างอื่น
อ่า
อืม น่าสนใจเนี่ย พี่นุกเหลือมือใบเดียวอะ
ใช่
เราเก็บไพ่ปึ้งปึ้งหยิบเป็นนันจโมตรงนี้
คุณคุณเป็นใครครับเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ย
เพอเจอไหม ปึ๊บอ่ะอย่างนี้ก่อน Hyper Ball ทิ้งคู่นี้เอ้ยทิ้งคู่นี้ไม่ได้ต้องทิ้งคู่นี้
ครับ ครับ
อ่าได้จะได้โยนัวอ่าโยนัวระเบิดตัวนู้น
อ่า ครับ
เปี้ยง
อืม
ซามาโยรุระเบิดตัวนู้นเคาน์เตอร์แคชเชอร์
อ่ะ อ่ะ
ตีเปี้ยง
โอเค
จี้หมดตัวจั่วหมด และนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ stadium ออกไม่มีเก็บจี้
อุ้ยคุณเป็นใครครับเนี่ย
โอ้ย
โอ้
perfect มากอะเราหยิบได้นันจโมตรงนี้ด้วยรีมือเขาเหลือไพ่เดียวโอ้โห
โหอะไรครับเนี่ย
Hyper Ball ครับทิ้งการ์ดไปมือสองใบ
ได้ครับ โอเค
หาโปเกมอนหนึ่งตัว
เอ้ยเป็นตัว
จริงๆทั้งหมดทั้งมวลผมขาดไฮนันจโมไปเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อโอเค
ใช่
ได้ถ่ายไดนาโมไปเดียวก็ได้
เฮ้ยนันจโมในนี้มีแค่สองใบแสดงว่าติดไพ่จริงด้วย
อุ้ย
search โยนัว
น่ากลัวน่ากลัวจัง
เราควรเล่นไหมที่พูดพูดมาเนี่ยเพราะว่าพี่นุกเหลือไพ่เดียวก็จริงโดยรีมือไม่มีตัวจั่ว stadium ไม่มีเก็บจี้ ทั้งหมดทั้งมวลเลยถ้าไม่ได้นันจโมคือ
จ่อย
จ่อย อันนี้ search เป็นเนวแลนด์ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่มีแล้ว
โอ้ยคิดถึงจังเลยเนวแลนด์กลับมาเถอะ
เออโปเกมอนเรียกโปเกมอนเรียก support ใครก็ได้กลับมาที
กลับมา ฮึบ
นะครับ
ฮึบ
โอเค มาแล้ว
Counter Catcher เมื่อการรางวัลเราเหลือมากกว่าฝ่ายตรงข้าม
ครับ
ดึงโปเกมอนเป็นขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมบอกแล้วผมมีทุกอย่างยกเว้นนันจโม
โอ้ย ได้เลย
อ่าเอาละครับคุณผู้ชม
เอาละครับ
ไปยังหยิบได้นันจโม
ผมเพิ่งรู้ว่าคุณมาเหลือศูนย์
นี่ผมบอกแล้วทั้งหมดทั้งมวลเลยถ้าได้นันจโมตรงนี้
ทุกอย่างจบ
ทุกอย่างมันจะง่าย
ใช่
แต่ถ้าไม่ได้แล้วก็
ไม่ได้แล้วก็น้ำลายยืดไป หนึ่งไพ่
เราเอาหนึ่งไพ่ก่อนยังไงหนึ่งไพ่เราต้องเอาตัวโจทย์ตัวนั้นเอาไปก่อนอ่ะ
โอเค ตุ้ม
ใช้ความสามารถเลยครับระเบิดต้องสาบครับอ่าเมื่อใช้แล้วตัวเองจะหมดสภาพวางตัวนั้นเป็นสิบสามตัวเปี้ยง
ครับ เอื้อ หมดสภาพครับผม
อ่าตัวนี้หมดสภาพเหมือนกัน
ครับผมพี่นุ๊กได้การรางวัลหนึ่งใบ
ปิ้นได้หนึ่งใบเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวปิ้นโปรโมทขึ้นไปก่อนแวบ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 โปรโมทเฮ้ย
โอเค ครับผม
ใบไหนคือนันจโมนะ ฮึบ
และ
ปั๊บ
เฮีย เก่งซะด้วย
พี่เอสสอนมาดี อุ้ยทางนั้นเราต้องน็อกตรงนี้ก่อน
ใช่ต้องระเบิดใส่ก่อน
แต่ว่าพี่นุกจั่วได้อะไรก็ตามที่มันเก็บได้จี้สองใบอ่ะ ก็คือ
ก็คือจ่อย
ก็คือจ่อยอุ้ยไม่ต้องจี้ก็ได้ดีกว่าบอสก็ได้ดีกว่าข้างหลังเลือดพอดีคำทุกอ้ย่างแต่เราต้องทำครับระเบิดต้องสาบอีกที
โอ ครับ
วางตัวนับห้าสิบ damage หยิบไพ่ไปเลยครับ
ตุ้ม ตุ้ม
เออโหสุดยอดเลยใช้การ support ครับนันจโม
ได้เลย
เอ๊ะพี่พินจั่วห้าใบ
ครับผมพี่นุ๊กเก็บมือกับเข้าใต้กองครับแล้วจวดการ์ดหนึ่งใบ
จั่วห้าใบ โหไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะ อย่าหัวเราะแบบนั้นใจไม่ดี
ไป เราต้องเล่นพี่บินพี่บินไม่รู้มือการ์ดบนมือพี่นุกอยู่แล้ว
ไม่เล่นละ เฮ้ยมีคำสั่งบอสเหรอโตหนีก่อน
ตัวอีกตัวด้วย
ตัวนี้ไม่มีหายไปแล้ว
ขออีกตัวเลื่อนเกินสองร้อยสิบด้วยครับ
พยายามทำไม
ลงมาตั้ง
เมื่อกี้เมื่อกี้คือเท่มากนะ
ย้อนกลับไปตอนแรกเลยนะผมจะลงสามตัวลงดีไหมนะลงดีไหมนะ ดีไหมดีไหม
เฮ้ยเมื่อกี้คือเท่มากแล้วนะหยิบนันจโมอ่ะเพราะมั่วสุดๆ
ใช่ใช่ใช่ นี่ก็งงเหมือนกันแต่ว่าพี่นุกเหลือสามเหลืออีกสามบอสอีกสามเปเปอร์อ่ะมันก็เลยเล่นได้ยังไงได้จะเล่นได้
เอ้ยถ้าเราไม่ตีเขาไม่มีจี้หนี เพอเจอร์อีกแล้วอย่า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 ทำไร้สาระ
อ่าอ่าได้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 
<laughs> ตี
โอ้ย
ทำมาขนาดนี้เราต้องตีแล้วครับ
ครับ
Phantom Drive สองร้อย damage
อีกหกเม็ด
อีกหกเม็ดนี่ผมวางให้
โอ้โห ไม่มีไม่มีมาชิมาชิระไม่ต้องกระจายขนาดนั้นก็ได้
เอ่อ โอ้แล้วมันวางตัวไหนก็ค่าเท่ากันเลยนี่หว่าอันนี้มันต้องวางสี่มันจะหมดสภาพได้
ถูกต้อง
ไม่อ๋อมันไม่ถึงแล้วไงหนึ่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 ง
อ่า
เหลือสองฮู้ปล่อย
โอเคโอเคครับผมคิจิคิสึเอ็กหมดสภาพครับ
ในการระบาดสองใบ
ครับผมพี่นุกเลือกฟ้าขนองไทย เอ็กซ์ ที่มีพลังงาน สองใบขึ้นไป
อ๋อเนี่ยผม
เข้านะ
ผมมีความลับจะบอกว่าทำไมผมถึงเปิดเจอแต่คนสะพายเป้เพราะไอ้หัวแดงผมอยู่นี่
ว่า เพราะว่า อ๋อ ก็เถินจบกันหนึ่งใบ ปึ๊บคำสั่งของบอส
ไม่มี
ลงมามาลุ
โอ้ย โอ้โหนี่เท่มากแล้วนะจริง
ใช่ นี่โจมตีแบบทิ้งพลังงานไปเดียวตุ้มฟ้ากำลังสุดขีดแล้วผมเจ็ดสิบ damage นี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันเท่แล้วนะ
ที่การระเบิดเฮ้ยเท่แล้วเท่แล้ว
พี่พี่ พี่แย่งซีนผมสุดๆผมบอกเลย
เท่เท่แล้ว
ซีนเมื่อกี้นี่คือเท่สุดๆหยิบนันจโมทุกอย่าง control ไว้เป๊ะหมดจั่วบอส
ใช่ เพราะว่า turn turn นี้พี่นุ๊กจะต้องทิ้งมือหมดจั่ว
คุณไปดู ไปดูไอคลิปช่องเคียวโยโร่อะ
ตามหลักแล้ว
<laughs> ภาพนั้นเลย โอ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโหโคตรเท่เลยอ่ะอะไรอ่ะโดนแย่งซีนอ่ะ <laughs> จั่วบอสอ่ะ
เอาละครับผมและนี่ก็คือ deck ต้องบอกว่า deck เป็นตัวตีมันฟ้าคะนองข้างนั่นแหละโดยที่ใช้ engine ของฮาราบารี เอ็กซ์ ของนันจโมเนี่ยมาเป็นตัวติดพลังงาน
อ่า
อ่าโดยที่ main engine หลักของเขาอะครับผมก็คือใช้การโจมตีแรงของเจ้าฟ้าคะนองข้างแล้วก็มีถังพลังงานที่ติดกี่ใบก็ได้จากเจ้าฮาราบารี เอ็กซ์ นี่มีกู้คืนพลังงานพิเศษได้ได้สี่ใบฮักโคซิตี้ได้สองใบมีอ่าจิน
อ๋อโอลิมิก
ใช่มีโอลิมอีกสามารถที่จะติดจั่วติดจั่วได้พร้อมมาพร้อมกับไทไคเดน engine จั่วสุดโหด
อ๋อมันก็กลายเป็นว่าพี่ติดหมัดจากโอลิมอ่ะติดโควต้าจากมือไฟฟ้า
ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนที่เหลือติดจากฮาราบาลี
ใช่จริงๆแล้วนี่มีนี่ด้วยนะสลับการ์ดพลังงานใช่มันกลายเป็นว่าในหนึ่ง
อ๋อมีท่อด้วย
turn ฟ้าคะนองข้างก็ตีออกได้ถ้ามีสลับการ์ดพลังงาน
อ่า
ใช่ก็คือย้ายพลังงานไฟฟ้าจาก Pokemon ของนายจโมเนี่ยไปให้ฟ้าคะนองข้างเพื่อโจมตีได้เลย
แล้วมันมี engine จั่วด้วย
ถูกต้อง
จากเจ้าไทไคเดนทิ้งไว้
ถูกต้องครับผมการที่มี engine จั่วนี่แหละทำให้มันตัวมันเล่นได้ง่ายขึ้นมือเติมให้เป็นหกตลอดเวลามันเก่งมากเลยแล้วก็ยังสามารถทิ้งพลังงานลงไปในกองทิ้งได้ด้วยเพราะว่าช่วง turn แรกๆอ่ะจะสังเกตว่ามันทิ้งพลังงานลงไปยากมาก
ใช่ใช่
อ่าเพื่อที่จะใช้เจ้า เอ่อจิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิม
จั่วหกจั่วสามพลิกวิกฤตจั่วเก้าโอ้โหจั่วลืมเลยครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมแล้วพลังงานไฟฟ้าเยอะขนาดนี้แน่นอนติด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 ฝากไว้แล้วก็เล่นอย่างอื่นต่อ
ใช่ครับ
ครับผมมันทำให้ตัว deck ของเราอ่ะมันเหลือของที่เราอยากใช้เท่านั้น
อ่า
อ่าคัดพลังงานออกไป
อ๋อแล้วก็เป็น deck เริ่มหลังเพราะใช้ machine สองใบ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เพราะ
ครับผมประประเด็นก็คือต้องตั้งฮาราบารี อี เอ็กซ์ กับไทไคเดนให้ได้ ต้องมี engine ตัวแล้วก็ engine ติดพลังงาน ขอแค่เคลียร์ condition ข้อนี้ได้ deck นี้ก็คือเก่งเลย อืมสามารถสามารถสู้ได้
ซึ่งจริงๆไอ้ฟ้าคะนองไม่ตีก็ได้เพราะว่าฮาราบรีเองก็ตีสองร้อยสามสิบอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมด้วยตัวเขาเองเลือดสองร้อยแปดสิบ ตีได้สองร้อยสามสิบ แล้วก็สามารถที่จะตีสลับตีได้เรื่อยๆด้วยนะ เพราะว่าตัวเขาอะสามารถโตได้เนี่ยสองตัวสี่พลังงานเรื่องเล็กมาก แล้วเขาหนีแค่สองเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
ตัวก็อ้วนนะหมีสองเอง
ใช่เรียกเรียกว่าพลิ้วครับผม
<laughs>
อ่าครับผมก็ engine ก็ประมาณนี้ครับผมนี่สี่เปเปอร์ไปเลย
สี่เปปเปอร์สองสามโอลิม
เด็ก แย่งกันเริ่มหลังของแท้
อ่าแล้วก็มีคำสั่งบอสสองใบ
ใช่แล้ว
อุ้ยพามหนึ่งใบของจริงเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยอย่างที่คิดเลยครับไอโยมาวารุตัวหน้าไม่หมดสภาพชัวร์แล้วมันก็ไม่อยู่อยู่จนท้ายเกม
แน่นอนครับผมครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับฮาราบดี
<laughs> อ่า
อี เอ็กซ์ กับเจ้าฟ้าคะนองคลั่ง อี เอ็กซ์ ครับ
ได้เป็นอีกหนึ่ง engine นะที่เอาจริงมาเล่นด้วยกันได้นะมันเหมือนมันมันดูเหมือนจะยากแต่ว่าไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมตกแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่ใช่แล้วก็ของจั่วลืมๆเลย
อืม ใช่แล้วครับผมอ่ะใครชอบก็ไปจัดตามกันได้นะครับ
ครับ
ครับผมและเรากำลังจะย้ายบ้านนี
คลิป่นี้ออนน่าจะน่าจะจะย้ายละ
ใช่จะย้ายแล้ว
อีกไม่กี่วันจะย้ายละ
จะจะย้ายบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขยับไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ชาวรังสิตก็เจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับผม
ใช่ย้ายไปเจอที่ฟิวเจอร์ได้เลยส่วนเรื่องร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่ปิ้นทำโพสต์หน้าเพจให้
ครับผม ได้
อ่าทุกคนจะได้ไม่ต้องไปเดินหากันให้หลงเพราะฟิวเจอร์มันหลงง่ายอยู่สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง
ได้เลยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้สำหรับ
อ่า
CaptainCards ครับผมใครอยากเล่นก็จัดได้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้ไม่ดูกับพี่ปิลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับหากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับมาหาพวกเราได้ที่
บ
CaptainCards เซียรังสิตชั้นสองดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราได้นะครับหากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย